ครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลลำเพลิน Official ครับ
หรือเจ้านำน้ำตาซื้อ
บรรยากาศสดๆครับ
หรือ
นี่ครับ
แม่นห้องเหี่ยวแห้ง อาหารเขายังบ่
FC แฟนคลับกำลังทยอยเข้ามานะครับ พี่น้อง
มี
โซนนี้เป็นโซนของคณะเจ้าภาพนะครับ
ตายเป็นผี
มื้อนี้งานฟรีนะครับ สอดแจ้งพี่น้อง
หนีไปไกล อะไรโอ้
กำลังทยอยกันมาเรื่อยๆนะครับ
บ้าน หลังโต
จักหน่อย
เคยพักพิง
แล้วพิธีนะครับ พี่น้อง
อยู่อาศัย
คิดว่า อายะคือเก่าครับ
แต่บัด
แต่ว่าตอนนี้ก็สัญญาณอินเทอร์เน็ตของบอลกำลัง
นี้ พ่อดาวโบ หานมาจากไกล
หมุนติวๆแล้วนะครับ หลังจากโหลดคลิปไป
อยากร้องไห้
คลิปนี้ก็จะซาแน่นะครับ แต่รับรองว่า
อะไรโอ้
ม่วนครับเบิ่งพื้นที่ครับ
น้ำตา ริน
ถ้าเกิด
สาธุ
บ่มีฝนฟ้ามากอะ
สา
จั่งใดก็เต็มอายะครับบอลว่า
ธุ สาธุแม่
ตอนนี้ก็กำลังทยอยกันเข้ามาเรื่อยๆนะครับ
บุญกุศลในเทื่อนี้ ให้คุณพ่อดาวโบหานมารับเอา
เดี๋ยวบอลพาไปชมด้านหน้าประตูทางเข้านะครับ
ขอ
หาหม่องออกก่อนพี่น้อง
ให้สมใจฉัน
ไปหนามืด
ฝากแม่ท้อ
เดี๋ยวพาไปชมทางประตูทางเข้าครับพี่น้อง
รณีด้วย ขอน้ำยมพี่บ้านเจ้า บาละเท้ากำให้โป ขอเวลาเพียงเล็กให้
พาชมบรรยากาศครับ
เจ้ามาไว้
กำลังทยอยเข้ามาครับ มาเรื่อยๆครับพี่น้อง
มารับเอา คนรอ ลูกเอ๋ย คุณพ่อดาวโบหารเอ้ย ขันจะยินเสียงเอินตามลมให้เจ้าตาวเด้อพอเด้อ มากินข้าวกินน้ำอิ่มอิ่มมากินของที่ยังเจ้ามักพี่น้องเพิ่นเตรียมแต่งให้แล้วก็มารวมอนุโมทนาบุญกับพี่น้องเด้อมื้อนี้ได้ส่วนบุญแล้วจงโค้งเมื่อฟ้าสู่สวรรค์เด้อพอเด้อ พ่อดาวหารเอ้ย พี่น้องเฮามาทานให้ เป็นเงินคำอันล้ำค่า ได้ส่วนบุญแล้วจังคง เมื่อฟ้าสู่สวรรค์ ให้ตีของ แม่นละส่งเสียง เด้อค่ะ เด้อ สาธุ
ค่ะพ่อจบแล้วค่ะ ค่ะ
พาชมบรรยากาศครับ เริ่มทยอยมาเรื่อยๆครับพี่น้อง ทยอยมากันบ่ขาดสายครับ ทางด้านหน้าประตู มื้อนี้ ทางเจ้าภาพนะครับ ได้นำมาให้พี่น้องแฟนคลับ FC ได้รับชมนะครับ งานฟรีครับสอดแจงจางปางครับมื้อนี้ ลังเขาลังมาเรื่อยๆนะครับ มาเรื่อยๆบ่ขาดสายครับพี่น้อง ตอนนี้กำลังทำพิธีนะครับ พิธียังบ่เสร็จนะครับ เป็นของคณะเจ้าภาพ
ขอลายล้ำลงสาวบ่ต้องตองเพิ่นขอทำนองของฉันซุ้มแม่หังกอดยาวลายสุดแสดง ส่วนเมียหมอแคนเพิ่นขอลายเสือ บัง อยากสิถามจะไปนั่งไกลใจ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  ขอเสียงหน้าห้านได้แล้ว เอา นี่ฟังเด้อลาฟังเสียงพินยาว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 แก้มขาวขาวเกี่ยวทวีสักก่อนตาก่อนยามแดงยังไม่เคยมองแงนมองก็ฟังเมฆมนต์ทำนางก็ลำยิบยังก็รอตาผิวเต็มหน้าตาก่อน
พอดีดูอย่างไรเขาก็มีราศี15พอดีอายุพอประมาณ
วันแรกไปเจอกันที่บ้านเข้ามาในงานเข้าพรรษาน้ำหอมบรรยากาศทำให้สองต่อสองสบตายืนมองเขาทักลงหายเอา
จากนั้นเขามาควงเขามาจีบฉันพาเขารีบไปบ้านเมืองแม่นางเห็นพ่อแม่เขาเขาบอกสงสัย
ครับพี่น้องพาชมบรรยากาศครับขณะนี้เวลา 4 ทุ่ม 20 นาทีนะครับ อยู่ที่บอลไทยนะครับขณะนี้ คนเริ่มเข้ามา
แฟนฉันทักจะมารับตอนกลางคืนตะวันขึ้นท้องฟ้าโปร่ง6 โมงตรง
เจอรถเก๋งเขาไม่มีทางออกจอดข้างนอกเพื่อนสลับกลับไม่ไหว ฉันคิดแปลกเลยแหลกตามเขา
ไปหาที่ไหนก็ไม่มีวี่แววคนหลงห้องสาวน้ำพองคนซาคนหลงห้องสาวน้ำพองคนซาน้ำตาไหลอาบน้ำตาของข้าผู้เบารวยไผสีช่วยไผสีช่วยไผจะช่วยออกมาเด้า
บรรยากาศครับด้านหน้าประตูครับพี่น้อง ขณะนี้เวลา4 ทุ่มนะครับ 4 ทุ่ม 20
เอาไฟมา เอาไผ่สีช่วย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 สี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  เออน่าเห็นบ่ โอ้ยนี่ไผ่สีเกถามบ่
ขอบคุณค่ะ
เจ้าภาพมาจังไหนเนาะจ้า
เจ้าภาพว่าเนี่ยเจ้าภาพผู้เงียบแท้ เจ้าภาพที่ไหนล่ะเจ้าภาพนั่นน่ะ
มามามา
ขอเสียงเจ้าภาพหน่อยค่ะ
ขอบคุณค่ะโชว์ต่อไปค่ะ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์เจ้าของรถหมายเลขทะเบียนดชดามม้า706 706กทมนะครับโตโยต้าขยับรถด้วยนะครับเพราะรถมีธุระที่จะไปโรงพยาบาลนะครับ706นะครับขอบคุณครับ ส่งมอบความสุขต่อมอบหน้าที่ให้กับนางเอกพระสาวเสียงเรไรสู่สายใหญ่เพชรบ้านแพง
ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้บอลก็ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับพี่น้อง เอาไว้พอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ